สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าเป็ดครับ ไปครับ เขากระดายเขากระดาย เขากระดายเดินนี่ก็ไม่ใช่อีกัวน่าครับอันนี้เขากระดาย กับหมาฟ้าของเราครับหมาฟ้าเห่าเลยครับ ฉลามยาว ฉลามฉลาม ยังไงอีกครับเจ้าสิงโตเจ้าป่าตัวนี้ สิงโตเจ้าป่าครับตัวนี้ เดินนี่ครับ เอา สิงโตเจ้าป่าครับเดินไม่ไปครับ ไดโนเสาร์คอยาว ในสนามนี่สนามนี่มา กบ กบย่อมาแล้ว กบควาย ควายเดินนี่ครับควายเดินนี่ครับ นก ลองแมมมอด อับบับบี้ เอาล้มไปแล้ว อ๋อ เอาเต้นครับเต้นครับเต้นเลย เย้ อ๋อ ของยักษ์อีกตัวนะครับของยักษ์ตัวนะครับของยักษ์ อ๋อ โอ้ ของยักษ์เดินนะครับเดินโชว์นะครับของยักษ์ เอ้าล้มไปแล้วเอา ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย